เช็คระยะไม่ตรงตามกำหนด รถท่านอาจหมดรับประกันโดยไม่รู้ตัวนะครับ การเข้าเช็คระยะให้ตรงตามกำหนดเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับ เพื่อเป็นการรักษาสิทธิ์ในการรับประกันชิ้นส่วนอะไรต่างๆด้วยนะครับ และที่สำคัญนะคุณจะใช้รถได้อย่างมีประสิทธิภาพ ยาวนานสูงสุด การเช็คระยะนะครับ รายการเช็คระยะ สิบแปด เดือน หรือ 30,000 กิโลเมตร มีรายการตรวจเช็คอะไรบ้าง และค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ไปชมกันเลย Isuzu ปี สองพันยี่สิบ จนถึงปัจจุบันสำหรับเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี เกียร์ธรรมดาในระบบขับเคลื่อน สอง ล้อ มีรายการเปลี่ยนถ่ายอะไรบ้างครับ สิ่งแรกจะเป็นน้ำมันเครื่อง ไส้กรองระบบปรับอากาศ น้ำมันเฟืองท้ายลูกหลัง และรายการตรวจเช็คนะครับ ก็จะมีตรวจเช็คสภาพทั่วไป ตรวจเช็คไส้กรองอากาศครับ เช็คน้ำมันพวงมาลัย power เช็คน้ำหล่อเย็น เช็คท่อน้ำมันพวงมาลัย power เช็คแบตเตอรี่ เช็คยางรถยนต์ และฟรีบริการล้างรถครับ และสำหรับค่าใช้จ่ายในการเช็คระยะ สามหมื่น กิโลหรือ สิบแปด เดือน มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยสี่ บาท หลังจากหักส่วนลดและรวมภาษีมูลค่าเพิ่มเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อย่าลืมทุกท่านนะครับนำรถเข้าเช็คระยะตามกำหนดด้วยนะครับ เพื่อเป็นการรักษาสิทธิ์ในการรับประกัน และที่สำคัญนะรถของท่านจะใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด และอายุการใช้งานคงทนถาวรแน่นอนครับ